สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ลงสี paint ตามหน้ากล่องพร้อมแปะสติกเกอร์กับ Cross spear ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค คุยกันเลยนะ Cross spear ศูนย์หนึ่ง ก็ส่วนใหญ่มันจะไม่มีจุดที่มันทาสีแบบว่า สีพ่น ส่วนใหญ่มันจะเน้นทาเป็นสีทานะฮะ นี่คือ คู่มือการประกอบ ครับ ก็จะเป็นจุดสีดำทาตรงนี้นะ ก็ค่อนข้างละเอียดอยู่ ยกเว้นสีคน สีคนเนี่ยก็คือเขาจะฟรีดอมมาก ก็คือคุณอยากลงสีอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะสำหรับตัวคนขับนะฮะ เขาก็บอกแล้วว่า อ่า paint figure are you wish นะฮะ ก็อยากลงสีอะไรก็ได้ตามสบายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำจุดลงลงสีกันก่อนโดย สี ที่เราใช้นะครับจะเป็น เหมือนเดิมนะฮะ สีทา model นะฮะ ที่ทาพวก Warhammer นะฮะ โดย จริงๆแล้วถ้าตามหน้ากล่องเนี่ย ตัวคนขับตรงเนี้ย มันจะต้องใช้สีน้ำเงินนะฮะ ตามหน้ากล่องนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะ แต่ทีเนี้ยผมไม่มีสีน้ำเงิน ฉะนั้นผมจะลงตัวแขนคนขับ เป็นสีเขียวให้มันเข้ากับตัวสติกเกอร์รถนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูหลังลงสีออกมาแล้วนะ จะเป็นยังไง และเดี๋ยวเราจะ detail ยาวๆตรงการ การติดสติกเกอร์นะฮะ โอเค ไปดูกันดีกว่า เอาละครับผมก็ ทำสีมาเรียบร้อยนะฮะ จุดนี้ค่อนข้างจะทำสียากนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนคนขับ เอาจริงๆนะ คนขับน่าจะแยกส่วนอะ แล้วค่อยมาแบบเสียบต่อเข้าไปด้านด้านละ อ่า เสียบเข้าไปใต้ล่างก็ได้นะ เพราะว่าส่วนตรงเนี้ยมันทำยากนะฮะ โอเค เริ่มกันเลยนะ อ่า อันดับแรกนะฮะ ก็เสียบตัวปีกเข้าไปนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับ คือไม่ได้มีแบบส่วนที่ว่าสติกเกอร์มันเข้าไม่ถึงเนาะ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะ โอเค อ่ะ อันดับแรกนะฮะ เบอร์หก เบอร์หกใส่ตรงนี้ นะ โอเค แล้วก็ เบอร์ต่อมานะครับ เบอร์ห้า เบอร์ห้าค่อนข้างยาวนะ โอเคเรียบร้อยครับ ไม่น่า ไม่น่าเลยขอบนะตรงนี้ น่าจะได้อยู่ โอเค อ่า ต่อมาก็ เหมือนเดิมนะฮะ เบอร์สี่ แต่ว่าตรงกันข้ามกันนะฮะ นี้แนะนำว่าค่อยๆแปะไปเนาะ อย่าปาดทีเดียวนะ เพราะว่า มันอาจจะเลย มันอาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ตรงขอบตรงเนี้ย มันจะมีขอบมาร์กอยู่ โอเค อ่า ต่อมา ต่อมาเบอร์ เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดก็ จะอยู่ตรงเส้นตรงนี้ อ้าว ติดด้านใน ก็ไม่ยาก กดงอเข้าไปนิดนึงนะ แล้วก็ปาดไป ตรงนี้ก็หา หาอะไรก็ได้ หาด้ามครีมนะฮะ เอาตัวด้ามที่มนๆนะ อย่าไปเอาด้านแหลมนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ เดี๋ยวตัวติ๊กเกอร์จะขาด ปาดเบาๆดูอย่างนี้ โอเคได้ละ อ่ะ ต่อมานะครับ ทามิยาเบอร์สิบ เบอร์สิบติดตรงไหน เบอร์สิบติดตรงนี้ ตรงนี้อย่าลืมไปทำให้มนๆนะ รอยเกตอะเก็บดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยว ไอตัวติ๊กเกอร์กดทับมันจะทำให้แบบว่าความนูนมันหายนะฮะโอเคเรียบร้อย อ่ะ เอาอันนี้ก็ตรงกันข้าม โอเค อ่ะ ต่อ จริงๆโดยรวมก็แปะไม่ยากเนาะ อืม ไอ้คลิปนี้ก็เหมือนเป็นประมาณ อ่า ไกด์ไลน์เนาะ เผื่อแบบใครจะงงว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันแปะตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยเนาะโอเค ดันไป อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เบอร์ด้านหน้าก็แปะไล่มาจากปลายตรงนี้นะฮะ ปาดไปโอเค แล้วก็ส่วนไหนอีก ส่วนด้านเบอร์สิบสามนะครับ สิบสามอยู่หัวมุมด้านข้างนี้ อันนี้เขาแปะ ตรงข้ามกัน โอเค เรียบร้อย อ่ะ ต่อนะ เบอร์สิบสี่ กับเบอร์สิบหก สิบหก ขออนุญาตใช้ครีม สิบหก จะแปะ ปุ่มตรงกลางเนี้ย อันนี้น่าจะแปะยากหน่อยเพราะว่า เหมือนมันต้องกดด้านปลายด้วย เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าด้าน ไอตัวไอตัวกลมๆเนี่ย จริงๆ จริงๆไม่ต้องแปะก็ได้นะ เพราะว่า มันแบบคุมมันก็คุมไม่หมดอะ เอาสีเงินมาทายังได้เลย มันจะมีปากกาโครเมียมอยู่อะฮะ ที่ว่า ทาสีแล้วมันแบบสีเงินแบบนี้เลย แต่ว่า ข้อเสียคือพอทา พอโดนลมโดนอะไรไปสักพักสีมันจะซีดนะ อันเนี้ย ก็ เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไร อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกัน review สี อ่า สีโครเมียมนะฮะ อันนี้ใช้ด้ามปลายครีมกดนะ เพราะว่า นิ้ว นิ้วใหญ่มันกดยาก ค่อยๆกดไปนะ ให้มันติดด้านในอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อย อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้เหมือนผมจะแปะล้ำหน้าไปนิดเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ากดไปแล้วมันดึงยาก โอเคครับได้ประมาณนี้แหละ อ่ะ ไก่เสร็จแล้ว ตรงนี้ปีกนะฮะ อ่ะปีกแยกสามชิ้นว่ะ งั้นแปะง่ายเลย ชิ้นแรก นะ แล้วก็ ชิ้นที่สองนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามนะ โอเค แล้วก็ สติ๊กเกอร์เบอร์สิบห้าแปะตรงไหนสิบห้าแปะตรงนี้ ด้านข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็แปะไม่ยาก สีดำตรงนี้จะแปะส่วนปลาย ปลายตรงนี้ โอ้ยร่วง วิธีแปะก็นี่ไง จุดปลายจะยึดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปาดไป เหมือนว่าสีดำมันจะให้มาเกินยังไงไม่รู้ เกินจริงด้วย แสดงว่ามันอาจจะต้องปลายกว่านี้นะ ดึงออกมาก่อน น่าจะประมาณนี้ เนี่ยเหลือมาเล็กน้อย แปะไปโอเค อ่า กระจก กระจก กระจกนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะแปะยากหน่อยเนาะ ส่วนด้านปลายจะอยู่ตรง ตรงกลางหมวกกันน็อก ทรงจะประมาณนี้ แล้วค่อยๆปาดนะ ค่อยๆปาดไปโอเค ได้แล้ว <coughs> แล้วก็ติด ติดกระจกไปแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แต่เราจะยังไม่ติด เดี๋ยวเราจะพ่น พ่นเคลียร์ก่อน แล้วค่อยให้สีมันยึดนะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใส่กับ body ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ รถถ้าใครอยากได้ก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ไปซื้อได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ